โอ้โหโอ้ ฮะ สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับอ่าผมจัดให้ชมอีก อี พี นะครับคุณผู้ชม อี พี นี้ทีมงานได้ทำการแก้ไขหัวสเปรย์ หรือว่าหัวบาร์พ่นน้ำใหม่นะครับ ก็คือจะไม่วิ่งลงข้างล่างแล้วเพราะว่ามันเป็นทรายกระเด้านะครับมันมันวิ่งไม่ได้นะเดี๋ยวเพลาขาดนะครับโอ้ ไม่อยู่ไม่อยู่ บาร์ตัวนี้มันมันหันหัวไม่ได้บ่นี่บาร์ตัวนี้ แรงน้ำมันเยอะเกินนะครับมันเอาแค่จุกน้ำขวดอัดลมไปใส่ไม่อยู่หรอก อ่ามาดูกันต่อคุณผู้ชมคันนั้นกำลังแก้ไขนะครับอีกคันหนึ่งเริ่มทำงานแล้ว เอ๊ะมันพุ่งไกลแค่ไหนนี่มาดูกันครับ ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับคุณผู้ชม อ่า ถอยหลังอีกรอบไหม เอาดับเลยครับ เอามาดูว่าเขาจะไปลักษณะไหนคุณผู้ชม รดน้ำสเปรย์แล้วน้ำมาไม่ถึง นี่นะสเปรย์ไม่ถึงนะครับ กำลังดิ้นใหญ่เลยครับ Caterpillar หนึ่งสี่ศูนย์ เอช รถน้ำนี่ ลงไปข้างล่างไม่ได้คุณผู้ชม รถเกรดก็ทำงานลำบากนะครับรถเกรดก็กินดินนิดเดียวก็ฟรีแล้วนะครับ นี่คุณผู้ชมรถเกียรติก็ลำบากเหมือนกัน ไปครับ น้องใหม่ Cat หนึ่งสี่ศูนย์ครับ โอ้ แปลงนี้ใช้รถเกียร์สองคันเลย ลองน้ำกันหน่อยครับ โอ้
เอาหัวใส่เลย เลื่อนออกไม่อีกก็ได้เลื่อนออกไม่อีก หัวมันใส่ เอาเลื่อน เออเอาเอาแค่เอาหัวมาใส่
<laughs> อ่าคุณผู้ชมเดี๋ยว หัวหน้าจะลองเองเลยครับ มาดูว่าน้ำมันจะพุ่งไปขนาดไหนครับ โอ้ ได้การได้การ ได้การได้การ <laughs> โอเคครับ พร้อมลั่นครับทีนี้ พร้อมสเปรย์แล้ว
ไปมาเลยตรงนี้แล้ว
อ่าโอเคเลยคุณผู้ชม
โอเคไหม โอเคไหม ไปเลยไปเลยเรื่อยๆ
เอ้มันต้องอย่างนี้เลยครับทีนี้ โอ้ อ้าวน้ำมาก็พร้อมทำงานแล้วครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอช คุณผู้ชม ก็มันไม่มีพื้นที่ในการกลับรถนะครับ เกตกลับไปกลับมาสลับกันเอานะครับ
เขาโล่เลยเขาโล่เลยจังซ่า เขาโล่เลยลงเขาโล่เลยจังซ่า ใส่โล่เลย
อ่ะมาคุณผู้ชม รอบนี้ ได้เห็นการทำงานของเขาแล้วครับคันนี้โอ้ โอ้ จังหวะสับเกียร์เมื่อกี้นี่ หลังปักเลย มา เนี่ยครับพอดินมันเปียกหน่อยมันก็มันก็เกลียดง่ายแล้วครับมันไม่ฟรีแล้ว อ่า รถน้ำก็สเปรย์มาครับ แก้ไขแก้ขัดไปก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวถ้าปูชั้นนี้เสร็จนะครับชั้นที่มันเป็นทรายหนักๆเนี่ย ปูชั้นนี้เสร็จรถดำไอ้รถน้ำก็จะวิ่งข้างล่างได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเอ่อ แก้ขัดหาวิธีสเปรย์ไปก่อน อ่านี่นะคุณผู้ชมเขาก็จะ เดินหน้าถอยหลังสลับกัน อ่า เพราะว่ามัน มันแคบเกินที่จะกลับรถนะครับ โอ้ดินบวมครับพอมีน้ำแล้วก็บวมเลย โอ้เป๋เป๋เป๋ อ่าสเปรย์น้ำมาด้วยครับสเปรย์น้ำนำหน้ารถเกรดมาเลย ส่วนคันนี้ก็ถอยยาวๆแปลงนี้ร้อยเมตรคุณผู้ชม ท่อนิ้วหนึ่งนะครับ นิ้วครึ่งเออท่อนิ้วครึ่งครับ อ่ะ มันไปไม่ถึงเดี๋ยวป๋าแกจะ ยืดหัวมันออกมาอีกหน่อย อ่ะ มาดูมอเตอร์เกรดเราครับผู้ชมครับ เดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายอีก อ่าทีนึง พอดีว่า มันย้อนแสงนะครับมุมที่ผมถ่ายตัวนี้ แถวนี้เองก็เหมือนจะได้ย้ายเสาไฟอยู่นะนี่หลักแดงๆนี่คือที่ทางหลวงนะครับ นี่ตรงนี้ดินมันจะบวมมากเลยครับเนี่ย มาคุณผู้ชม ป๋าแก แก้ไข ระบบพ่นน้ำแกใหม่แล้วดีกว่าเก่าครับดีกว่าเก่า พ่นมาเลยป๋า เดี๋ยวผมลอดใต้น้ำไปนี่แหละ มาเลยป๋าไปเลยไปเลย โอ้ <laughs> อ่า เสียดายที่ภาพไม่สวยนะครับย้อนแสงคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไรครับได้เห็นการทำงานของเขาผมก็ชื่นใจแล้วครับ นี่มันต้องอย่างนี้ ดินม้วนๆอย่างนี้แหละครับ เริ่มจะได้การแล้วครับ อ่า ถอยหลังกันมาต่อครับ ยาวๆ ถอยมาเลยป๋า ไม่โดนผมหรอก โอ้โห เฮ้ย ติดอะไร โอ้ย กินดินเยอะไปหน่อยครับ เมื่อกี้ฟรีเลย กินดินหลายโพด โอ้ กินดินเต็มใบครับ กินดินเต็มใบ อ้าว มันจะหมดแล้วว่าไม่เร่ง <laughs> มันจะไม่เร่งเลยครับ เร่งแล้วมันฟรีป่ะ โอ้โหโอ้ ป๋า โอ้ เดี๋ยวผมเอาออกให้ โอ้ กลับแทงกระจกนี่ แน่นเลยป๋า อ่ะ อ่ะ โอ้ โอ้ มันมันหนีบได้ปะ เฮ้ย โอ้ เสียงสเตอร์รูด เฮ้ย ออกน่าจะออกแล้วมั้งนี่ โอเคคุณผู้ชม ผมจัดให้ชมไม่รู้ว่ากี่นาทีนะครับ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช.วัชรพลด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First เจอกันใหม่ครับลาละครับ มันแน่นมากนะครับ อ่า เออ โอเค ออกไหมอ่าเออนี่ครับใบมีดมันปักไว้อยู่เมื่อกี้เนี่ยเลยไม่ออกนี่ ท่อส่งน้ำเก่านะครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ โอ้ ฝังตื้นนะ แต่ฝังตื้นไปหน่อยครับผมว่า เออนู่นครับ เหมือนวางไว้เฉยๆไม่ได้ฝังเลยเนี่ย <laughs> นี่พี่อีกอันหนึ่งพี่ ท่อเขาไม่ฝังวะนี่ อ่ะ โอ้ยกลัวมันแทงกระจกรถนี่แหละ